สวัสดีครับ ผมโอมจาก AYADAGUITARS นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกีตาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เพิ่งส่งตรงมาถึงทางร้าน AYADAGUITARS ของเราสดๆร้อนๆจากประเทศเยอรมันนะครับ นั่นก็คือ Daniel Stark นะครับ ผมรุ่น Concert Double Top นะครับต้องบอกนะครับว่า Daniel Stark ตัวด้านข้างผมนี้นะครับ ผมเป็น Special Decoration นะครับผมที่ทาง Daniel Stark เนี่ยได้ทำขึ้นให้กับทางร้าน AYADAGUITARS โดยเฉพาะเลยนะครับ ต้องบอกเป็นกีตาร์ที่น่าสนใจมากๆนะครับผมเดี๋ยวว่า Daniel Stark ตัว Concert Double Top ตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมเดี๋ยวติดตามไปพร้อมกันเลยในคลิปนี้ครับ Daniel Stark นะครับผมเป็นช่างทำกีตาร์จากประเทศเยอรมันนะครับผมที่อาศัยอยู่ที่เมืองออเดนบวกนะครับเป็นช่างรุ่นใหม่นะครับผมที่มีแนวคิดการทำกีตาร์สมัยใหม่มากๆนะครับและเป็นช่างหนึ่งคนนะครับผมที่ทำ experiment กีตาร์ตลอดเวลานะครับต้องบอกว่าด้านข้างผมนี้นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ทาง Daniel Stark ได้ทำเสร็จนะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมมากับสเปคไม้หน้าที่เป็นโครงสร้าง Double Top นะครับผมที่เป็นซีดาทั้งด้านในและด้านนอกนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็น Double Top โครงสร้างแบบ Balsa Core ด้วยนะครับมากับไม้ข้างและหลังที่เป็น Old Madagascar Rosewood นะครับผมที่เก่าที่สุดใน shop ของ Daniel Stark ครับและในส่วนของ fingerboard นะครับแน่นอนว่าต้องเป็นไม้ ebony นะครับผมส่วนในตัวคอของเขาเนี่ยเขาใช้ไม้ซีดาในการทำครับผมส่วนเรื่องของการตกแต่งนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นว่าตัวนี้นะครับเป็น Special Decoration นะครับที่ทาง Daniel Stark นะทำขึ้นให้กับทางร้าน AYADAGUITARS โดยเฉพาะนะครับผมในส่วนของ Rosette Purfling และ Type Box ของเขานี่ Daniel Stark ได้เลือกใช้ลายที่เป็นลายเฉพาะของทาง Daniel Stark เลยนะครับผมบอกว่าสวยงามมากๆและที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัว bridge ของเขาเนี่ยที่ wing ทั้งสองด้านนะครับผมทาง Daniel Stark ได้ทำการแกะสลักและตกแต่งด้วย abalone นะครับผมบอกว่ามีสีสันที่สวยงามมากๆนะครับและเป็นจุดเด่นดึงดูดสายตาของผู้ที่ได้เห็นได้เป็นอย่างดีและอีกจุดหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากๆที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือตัว Head Plate ของเขานะครับผมซึ่ง Daniel Stark เนี่ยได้ใช้ไม้ที่หายากนะครับอย่าง Karelian Birch นะครับผมที่มีลวดลายที่ complex มากๆ และมี detail ที่ละเอียดมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันเข้ากันได้ดีมากๆนะครับผมกับตัว binding ของเขานะครับผมที่เขาจะใช้ไม้วอลนัทที่มี flame ขึ้นเล็กน้อยนะครับในการประดับตรงในส่วนของ binding นะครับทำให้ดูกลมกลืนมากๆ เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับผมและในส่วนของลูกบิดนะครับผม Daniel Stark ได้เลือกใช้ลูกบิดจาก Rubner นะครับที่เป็น Special Series นะครับ El Sonido ครับและมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมและน่าจะถูกใจนักเล่นหลายคนนะครับผมนั่นก็คือตัว fingerboard ของเขานะครับเป็น fingerboard ยกหรือว่า raised fingerboard นะครับผมซึ่งนอกจากที่จะทำให้กีตาร์เนี่ยดูสมัยใหม่ดู modern ขึ้นแล้วเนี่ยยังทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นโน้ตที่เป็น High Register ได้ง่ายดายมากๆด้วยอีกเช่นกันครับ ต้องบอกว่าเป็นกีตาร์ที่สามารถนิยามคำว่า Woody Sound ได้เป็นอย่างดีมากๆสำหรับกีตาร์ Double Top นะครับผมเพราะเนื่องจากกีตาร์ตัวนี้นะครับไม่มีเสียงที่ออกมาและทำให้เรารู้สึกได้ถึงวัสดุสังเคราะห์หรือว่าเป็นพลาสติกเลยนะครับผม ซึ่งทาง Daniel Stark เนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นว่าเขาใช้เป็นไม้ balsa core หรือว่าการใช้วัสดุที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติในการทำ Double Top ทำให้กีตาร์ของเขาเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆนะครับ และยังมี variation ของ tone color ที่หลากหลายเหมือนกีตาร์ traditional และไม่สูญเสีย power และความดังของความเป็น Double Top เลยครับผม และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆ นั่นก็คือกีตาร์ตัวนี้นะครับผมไม่มี death note หรือว่าไม่มี wolf note เลยนะครับ แสดงให้เห็นถึงความละเมียดละไมนะครับผมและความละเอียดในการจูนไม้หน้าที่ต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ที่สูงมากๆนะครับในการที่จะทำให้กีตาร์ Double Top ตัวหนึ่งไม่มี death note ได้เนี่ยและต้องบอกเป็นกีตาร์ที่เล่นสนุกมากๆนะครับผมเพราะด้วยการปรับจูน fingerboard อย่างละเอียดและการ set up มาอย่างดีนะครับผมจึงทำให้มือซ้ายของเรานะครับผมเวลากดเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงแรงต้านของสายหรือว่าความตึงของสายเลยนะครับและยังไม่สูญเสียความ response หรือว่าความเด้งของการดีดในมือขวาอีกครับผมและสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆกับกีตาร์ตัวนี้ นั่นก็คือมุมองศาของเขานะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยเวลาเราเล่นกีตาร์ที่เป็น raised fingerboard หรือว่าเป็น fingerboard ยกเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามุมองศาในการดีดหรือว่าการกดเนี่ยจะแตกต่างไปจากกีตาร์ในแบบ traditional ธรรมดาเล็กน้อยนะครับผม แต่เราจะไม่รู้สึกกับกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับ เพราะเนื่องจากทาง Daniel Stark เนี่ยเขาไม่ได้ใช้การยกคอนะครับผม แต่เขาใช้การดัดไม้หน้าของเขาเนี่ยให้ slope ลงไปในส่วนของทางด้าน high register นะครับผมหรือทางด้านในของคอเนี่ยทำให้มันรับเข้ากับมือของเรานะครับ ที่จะล้วงเข้าไปเล่นในโน้ตย่าน high register และทำให้องศาของแนวระนาบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรเยอะกับการเปลี่ยนมาเล่น Raised Fingerboard แบบนี้นะครับผมโดยรวมนะครับต้องบอกเป็นกีตาร์ที่เล่นสนุกมากๆและเพลิดเพลินมากๆนะครับผมอยากให้เข้ามาลองกันนะครับผมและคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดีกับ Daniel Stark รุ่น Concert Double Top ตัวนี้แบบที่ผมได้รับครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของกีตาร์ Double Top จากประเทศเยอรมันนะครับที่ทำโดยช่างที่มีชื่อว่า Daniel Stark นะครับ หากท่านใดนะครับผมสนใจอยากเข้ามาทดสอบเสียงด้วยตัวเองนะครับผมสามารถเข้ามาได้ที่ AYADAGUITARS SHOWROOM นะครับผมที่ Seenspace นะครับผมซอยทองหล่อ สิบสาม นะครับผมชั้นสองหรือหากว่าใครนะครับผมต้องการจะติดตามพวกเราเพื่ออัปเดตข้อมูลสินค้าใหม่ๆหรือว่าข่าวสารต่างๆนะครับสามารถติดตามในทางช่องทางโซเชียลมีเดียของทางร้านเราทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมโอมจากร้าน AYADAGUITARS ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน AYADA รีวิวครั้งถัดไปครับ อย่าลืมนะครับเรื่องกีตาร์คลาสสิกไว้ใจเรา